สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทาโรต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม เป็นการทำนายประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ ราชาถือเหรียญ 1 ไม้เท้า Wheel of Fortune 2 ถ้วย เด็กถือถ้วย 1 เหรียญ 4 ดาบ Judgment 7 ไม้เท้า 8 ถ้วย นิสัย ตัวตน ดูเหมือนเป็นคนเชื่องช้า ขี้เกียจ แต่จริงๆเป็นคนที่ขยัน ตั้งใจ ถ้าทำไม่ได้ก็จะเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทำได้ เป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบของสวยงาม ชอบความสวยงาม ชอบแต่งกายสวยงาม ชอบเงิน รักเงิน การเรียน การศึกษา สติปัญญาระดับกลางๆ มีความขยัน ไม่ค่อยจะยอมแพ้ ส่วนใหญ่การเรียนการศึกษาส่งงานจะทำงานเป็นกลุ่ม แต่ก็ชอบที่จะทำงานเป็นกลุ่มด้วย มีการบ้านเยอะ มีปัญหาเยอะ จุกจิก สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ คณิตศาสตร์ คำนวณ สถิติ เก็บข้อมูล ออกแบบ ศิลปะ โลหะเบา การเงิน การศึกษา ศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ การงาน อาชีพ ทำอะไรที่เกี่ยวกับความปราณีต บรรจง ใช้ระยะเวลาที่ไม่ยาวนานหรือระยะเวลาสั้นๆ งานที่เป็นเดี่ยวหรือกลุ่มก็ได้ ต้องมีใจรัก มีความอดทน ไม่เร่งรีบ ค่อยๆทำ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไป ประเภทการงาน ประเภทอาชีพ ชนิดการงาน ชนิดอาชีพ นักคณิตศาสตร์ นักสถิติ นักคำนวณ นักออกแบบ นักจิตรกรรม นักปั้น นักแกะสลัก นักวิชาการ นักการเงิน นักออกแบบโลหะเบา นักออกแบบโลหะที่เป็นของสวยงาม นักออกแบบโลหะที่เป็นเครื่องประดับ การเงิน โชคลาภ ฐานะดี ที่บ้านฐานะดี มีผู้ใหญ่หรือมีญาติสนับสนุน โดยเฉพาะญาติที่เป็นฝ่ายชาย เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับดีมาก มีเงินเก็บบ้าง แล้วก็ไม่มีเก็บบ้าง พอเก็บได้สักพักก็ต้องมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไป มีโชคมีลาภทางด้านการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยง แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้ม สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี ภายในอนาคตให้ระวังโรคซึมเศร้า ที่เกิดจากความคิดถึงบ้าน คิดถึงคนที่รัก หรืออยู่ห่างไกลกัน ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบเจอคนที่ดูเด็กกว่า อายุน้อยกว่า ดูดี พูดจาดี พูดจาหวาน ดูมีเสน่ห์ มาจากญาติแนะนำ หรือเพื่อนแนะนำ หรือเจอในกลุ่มของเพื่อน กลุ่มญาติ หรือเจอจากการไปงานของญาติของเพื่อน ส่วนคนที่ไม่โสด ความรักยังหวานชื่นกันดี เติมความหวานให้ซึ่งกันและกันเสมอ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สร้างฐานะ บางทีก็อาจจะไกลกันทางด้านจิตใจหรือร่างกาย ก็คืออาจจะอยู่ไกลกัน หรือถึงแม้จะอยู่ใกล้กัน แต่ก็ห่วงแต่เรื่องงาน